ใช่ไหม
ครับเอเย่นอยู่หลายที่
เพราะว่าตะกี้กลิ่นที่เป็นมะพร้าวค่ะหอมมากเลย
ครับเพราะว่าเราใช้น้ำมะพร้าว
มันหอมมาก
40%เลยครับ ในการทำ
อืม
อือฮึ
อะไรนะ
อืม เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นไอติมกะทิเขาจะใส่กะทิมากกว่าแต่เราจะเป็นไอติมมะพร้าว
อ๋อ อ๋อ
อ่าฮะ แล้วก็นี่เป็น
เอ๊ะแล้วเวลาส่งขายนี่ส่งยังไงเหรอคะ
ผมส่งนี่ครับกล่องโฟมครับ
อ๋อ
ใส่กล่องโฟม
ก็คือแล้วแต่ว่าร้านอาหารจะสั่งกี่กระป๋องเนี้ยเหรอคะ
อ๋อปกติผมส่งที140ถ้วยครับ
อ๋อต้อง140ขึ้น
ใช่140ก็จะมีวางเต็มเต็มเนี่ยครับ
อ๋อ
เป็นตะแกรงตัวนี้ครับ มี3ตะแกรงครับ
อ๋อแต่ว่าตู้ให้ยืมไหมคะ
ตู้ไม่ให้ยืมครับตู้ให้ยืมฟรีครับ
อ๋อให้ยืมด้วยอ๋อ
ใช่ครับตู้ให้ยืมฟรีครับ ตู้ให้ยืมฟรี
อันนี้ราคา45คือปลีกใช่ไหมคะ
ปลีกครับผมใช่
อ๋อแต่ว่าถ้าส่งร้านร้านก็จะอีกราคาหนึ่ง
ถ้าส่ง อีกราคาหนึ่งครับ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่าร้านค้าเนี่ยถ้าซื้อผมอย่างเงี้ยไปซื้อร้านอาหารก็จะมีราคาตั้งแต่45 50
อ๋อ
60ก็มีครับแพงสุดคือ80ครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่ผาลาด
ค่ะ จะทายเอเย่นด้วยไหมคะ
อ๋อ ได้ตามสบายครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เอาไหมคะ ค่ะเพื่อเขาไปติดต่อนะคะ
ครับผม